สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ บนเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ กับ พี่ดุลนะครับ ช่างฮอตไลน์ของเรานะครับ เอ่อตอนนี้นะครับเรามาตรวจเจอนะครับหางว่าวนะครับอยู่บนเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับมีพลเมืองดีแจ้งมานะครับ เอ่อทางหน่วยจะต้องทำการแก้ไข ที่มานำหางว่าวออกนะครับนี่ยาวติดตรงไปข้างล่างเลยฮะ ต้องนำออกนะครับเพื่อป้องกันการเกิด ไฟดับนะครับหรือสายส่งขัดข้องนั่นเองนะครับ โดยวิธีการ ใช้ตะขอเกี่ยวดึงนะครับให้ขาดออกครับตอนนี้มันติดอยู่ เอ่อที่สายไฟของเรานะครับ นี่ฮะสายเฟสบนนะครับสายส่งหนึ่งร้อยสิบห้า เค วี นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โวลต์นะครับตอนนี้ นี่ครับพี่ดุลกำลังทำการแก้ไขอยู่ นี่ครับ นี่ครับหมุนหมุนหมุนนะครับแล้วก็เก็บ เสียขึ้นมานะครับก็ ฝากถึง เอ่อ ประชาชนนะครับ หรือชาวบ้านนะครับที่อยู่ตามพื้นที่นะครับ ช่วงนี้มันช่วง หน้าหนาวนะครับฤดูลมหนาวนะครับเล่นว่าวกันนะครับ ก็ อยากฝากให้ พื้นที่ไหนนะครับที่อยู่ใกล้สายส่งไฟฟ้าแรงสูง ช่วยงดนะครับ งดเล่นว่าววิ่งว่าวนะครับใกล้แนวส่งไฟฟ้าแรงสูงนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เกิด ไฟดับนะครับหรือว่าเกิดอันตรายกับผู้ที่มาเล่นเองนะครับเวลาว่าวมันติดแล้วก็กระแสไฟมัน จะวิ่งลงไป ตามเชือกนะครับมาที่มันเก็บว่าวนะครับ นะครับมันจะเกิดอันตรายแก่ชีวิตได้นะครับ นี่ครับวิธีการเก็บของเราครับ นี่ครับเรียบร้อยเลยครับ ออกแล้วครับ นี่ โอ้โหหางยาวมากนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับเก็บก่อน เก็บภารกิจนะครับ ดูพื้นที่
จะเก็บไปตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ
ต้องไปตรวจก่อนนะครับ <laughs> ว่า เป็นของ บุคคลท่านใดกันแน่นะครับ จะได้ตามหาเจ้าของและจะได้ แจ้งนะครับว่า มันจะเกิดอันตรายยังไงนะครับจะได้ขอความร่วมมือ อ่าไม่ให้เล่นแถวนี้นะครับ ทำการดึง คืนครับ ครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้กำลังเก็บของอยู่ อย่างดีต้องใส่ต้องเอาของไปคืนหลวงตาแล้วมั้งครับพี่ตอนนี้ จีวรพระนะ <laughs> ตอนนี้ จีวรบิน จีวรบินนะครับ โอเคครับนี่เก็บเรียบร้อย โอเค โอเคครับไปได้ครับ สุดยอดครับอาจารย์